สวัสดีครับ พบกับช่อง The Best ช่างไฟฟ้า วันนี้จะพามาดูบิลค่าไฟเดือนพฤษภาคมออกมาแล้ว เดือนพฤษภาคมผมใช้ไฟฟ้าไปที่ 162 หน่วย การไฟฟ้าคิดแค่ 150 หน่วย ลดไป 12 หน่วย ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนายน ถ้าเกิดว่าใช้ไฟฟ้าเท่ากับเดือนเมษายน เท่ากับเดือนเมษายน หรือมากกว่าแต่ไม่เกิน 500 หน่วย ก็จะคิดค่าไฟฟ้าแค่เดือนเมษายน บิลของเดือนพฤษภาก็เข้าหลักเกณฑ์นี้ ก็คือใช้เท่ากับหรือว่ามากกว่า 150 หน่วย ก็คือใช้ไป 162 หน่วย ลด 12 หน่วย คิดเงินแค่ 150 หน่วย ก็จะคิดเงินแค่ 537 บาท 69 สตางค์ รวมค่าบริการแล้วก็รวมค่าภาษีแล้ว เท่ากับเดือนเมษายนเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่าบิลค่าไฟได้ส่วนลดจริงๆ นะครับ สวัสดีครับ